มาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องที่ติดค้างไว้นะ หลังจากลาพักร้อนช่วงสงกรานต์มานะครับ ก็คือเรื่องของนมโรงเรียนก่อเกิดโรคภูมิแพ้จริงหรือไม่ครับ เดี๋ยวลองลองเล่าแล้วก็เดี๋ยวลองคิดตามดูแล้วกันนะครับนะใครที่ฟังย้อนหลังก็ลองพิจารณาดูนะฮะว่าเฮ้ยมันมีส่วนหรือเปล่านะครับ เรื่องของนมนะนมโรงเรียนนะครับ ส่วนไม่ใช่ส่วนใหญ่ละก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละก็คือนมวัวนั่นเองนะครับ บางคนบอกโอ้ที่บ้านกินนมหมีเออนมไม่ใช่นมจากหมีนะฮะมันคือนมวัวเหมือนกัน <laughs> เออนะเพราะฉะนั้นนี่ใครนะครับที่ให้เด็กกินนมส่วนใหญ่คือนมวัวครับถ้าไม่ได้บ่งบอกว่านมถั่วเหลือง นมแพะเอออันเนี้ยอันนี้ทำความเข้าใจนะครับว่าคือนมวัว รวมทั้งนมที่โรงเรียนด้วยนะมันก็คือนมวัวทั้งหมดนั่นเองครับนะอันนี้คือลักษณะของการที่เด็กที่กินนมอยู่ทุกวันนี้ เป็นนมฟรีนะครับจากรัฐบาลนะสนับสนุนครับ แต่ที่มันแฝงมากกว่านั้นก็คือเรื่องของสิ่งที่บอกเกิดหลังจากนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนมแต่ละยี่ห้อแต่ละราคาเนี่ยมันแบ่งเกรดกัน ต้องพูดคำนี้นะแบ่งเกรดหรือว่าแบ่งจะบอกว่าชนชั้นเหรอไม่ใช่นะ จะบอกว่าโมเลกุลดีกว่าเออลักษณะของโมเลกุลของนมเนี่ยนะมันจะมีลักษณะที่มันใหญ่เล็กแตกต่างกันนะครับ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ราคานมที่ราคาถูกๆโมเลกุลก็จะใหญ่นะครับ กระตุ้นทำให้เกิดเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนะฟังแค่นี้เอาคร่าวๆนะครับเข้าเข้าใจไม่ยากนะครับ โมเลกุลเล็กๆ กระตุ้นให้เป็นภูมิแพ้ได้น้อยมาก หรือไม่กระตุ้นให้เป็นภูมิแพ้เลยนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะแบ่งเกรดนะครับ เกรดที่มันราคาไม่แพงนะจะบอกถูกก็ได้นะหรือแจกฟรีก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นนมโรงเรียนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะมันก็จะมีโมเลกุลที่ใหญ่นะครับ แล้วเกิดการกระตุ้นทำให้เกิดเป็นภูมิแพ้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่ามีเด็กบางคน อันนี้มาเล่าสู่ฟังเนาะเรื่องจริงที่ที่ประสบการณ์ผมตรวจเด็กมาเนี่ยบอกว่าพอกินนมกระป๋องเนี่ยไม่มีปัญหานะแต่พอไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ยอาการภูมิแพ้เกิดขึ้นครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ คนคนไข้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าโมเลกุลมันใหญ่หรือเปล่านะในนมโรงเรียนครับนะอันต่อไปก็คือนมที่มันราคาแพงขึ้น ครับก็คือนมกระป๋องยี่ห้อต่างๆที่ผมบอกไปนั่นแหละ มันก็จะทำให้โมเลกุลมันเล็กลงนะบางทีมันก็จะเป็นนมที่ป้องกันการแพ้นมวัว นะจะสังเกตว่าเป็น hypoallergenic นะ เอช เอ เอช เอ อะไรต่างๆนั่นแหละก็คือเป็นการย่อย โมเลกุลของนมวัวให้มันเล็กลงนั่นเอง นะครับอันนี้คือพูดให้มันเข้าใจง่ายๆแล้วกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพ้นมก็จะน้อยลง แล้วถามว่าที่โรงเรียนนะครับเขาเอานมป้องกันการแพ้นมวัวมาให้กินไหม มันแพงครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่แพงที่สุดล่ะ แพงที่สุดก็คือนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวนั่นเอง เป็นกระป๋องเลยนะ นะครับโอ้โหแพงมากเลยเกือบพันมั้งครับต่อกระป๋องสี่ร้อยกรัมเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหหลายร้อยแหละครับ ราคาแพงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเกือบเท่าตัวมั้งตั้งแต่ผมเรียนเป็นกุมารแพทย์นะฮะ เพราะฉะนั้นนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวเนี่ยคือสำหรับใครฮะ แพ้นมวัวแล้ว คือกินนมวัวแล้วมีอาการนั่นเอง นะไม่ว่าจะมีอาการหลากหลายอะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังอีกที นะ ก็ให้กินนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวซึ่งรสชาติเป็นไงฮะ โอ้โห แม่เจ้าคุณเอ้ยอย่างนี้เลยมันไม่อร่อย มันขมมันลิมันเฟือนโอ้โหผมเคยชิมแล้วไง คือเขาเอาทุกยี่ห้อเนี่ยมาชง นะครับจากหลายบริษัทนะเขาทำ topic หรือว่าทำเรื่องของวิชาการเรื่องของนมวัว เอามาเลยครับทุกยี่ห้อที่ยี่ห้อให้มาชิมครับ ไอ้ที่แบบ ทำหน้าแบบอย่างนี้เลย คือนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวครับ มันไม่อร่อยเลยฮะ นะเพราะฉะนั้นนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวนี่จะกินได้ในเด็กที่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน หรือยังไม่เคยกินรสชาติของนมมาก่อน เพราะอะไรฮะเพราะไม่ไม่รู้รสชาติไง นะถ้าเผลอไปให้กินนมแม่ปั๊บไปกินนมชงปั๊บโอ๊ยมันอร่อยเว้ย พอกลับมากินนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวแล้วเป็นไงครับบ้วนทิ้ง ไม่กลืน ร้องงอแงจะเอานมจะเอานมอันเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่มีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเด็กนะครับถ้าจะให้กินนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวเนี่ย ต้องกินตั้งแต่แรกเกิดเลยแหละนะหรือมีอาการแพ้ให้เห็นตั้งแต่แรกเกิด นะมันก็จะให้เปลี่ยนเป็นนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ครับอันนี้คือลักษณะของแบ่งเกรดตามโมเลกุลของนมวัวนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยการแพ้หรือว่าเป็นการกระตุ้นนะครับของนมวัวเนี่ย ถ้าเราเอาโมเลกุลใหญ่ๆนมวัวถูกๆนะโมเลกุลใหญ่ๆกินเข้าไปซ้ำไปซ้ำมานะกระตุ้นกระตุ้นภูมิต้านทานที่เลวขึ้นมา กระตุ้นไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันอาจจะทำให้เกิดเด็กแพ้นมวัวได้แต่แพ้แบบไหนฮะแพ้แบบนิดๆก็จะทำให้เด็กป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้นะครับมีอาการเป็นภูมิแพ้นั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเด็กที่ถูกกระตุ้น จากมารดาที่ดื่มนมเยอะๆนะช่วงตั้งครรภ์เอ้ยเห็นเขาบอกว่ามีนมสำหรับ คุณแม่ตั้งครรภ์ เนาะให้กินคือกินได้นะครับแต่ขอให้กรณีเดียวคือกินวันละหนึ่งกล่องพอ ไม่ใช่กล่องใหญ่นะครับ <laughs> กล่องนี้ประมาณแค่นี้สองร้อยห้าสิบซีซีแหละอะไรประมาณนี้นะขอให้วันละกล่องแล้วอย่าไปกินส่วนประกอบของนมวัวอย่างอื่นเพิ่มนะครับ บางคนไปกินอะไรฮะเนยชีสขนมเบเกอรี่ โอวันเอ่อไอ้พวกไอ้ที่มันเป็นของเด็กกินอ่ะนะ โกโก้ช็อกโกแลต อะไรประมาณนี้ที่มีส่วนประกอบของนมวัวนมเปรี้ยวโยเกิร์ตคุกกี้พิซซ่าไส้กรอกชีสอะไรอะไรก็แล้วแต่ ห้ามกินเพิ่มด้วยนะ นะบางคนบอกหมอหนูกินไม่ได้กินนมวัวเยอะเลยนะหนูกินนมหมี <laughs> ไม่ใช่อันนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วนะมันคือนมวัวนั่นแหละนะไม่ใช่ทำจากนมหมีนะ เขากินขนมนมเปรี้ยวเยอะ เอออย่างเงี้ยนะหรือชีสเยอะอย่างเงี้ยแต่นมน้อย มันก็กระตุ้นทำให้เป็นแพ้นมวัวในเด็กตั้งแต่แรกเกิดได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะแพ้ตั้งแต่แรกเกิดนะแต่แพ้แบบยังไงฮะแพ้แบบนิดๆส่วนใหญ่นะ ถ้าบำรุงเยอะมากหน่อยเป็นยังไงฮะ ก็แพ้ปริมาณน้อย นะตรวจเจาะเลือดตรวจแล้วพบเจอนะครับแพ้ปานกลางนะกินแล้วเป็นไงครับอาจจะมีท้องเสียมีท้องอืดมีแหวะออกนะครับอันนี้แพ้กลางๆหรือแพ้มากเป็นยังไงนะเด็กกินเข้าไปปุ๊บโอ้โหพองผื่นขึ้นลมพิษเต็มตัวไปหมดอันนั้นคือแพ้แรง นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่แล้วแต่ว่าน้องแพ้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยอาการที่จะบ่งบอกว่ากินไปแล้วเนี่ยมีลักษณะเป็นภูมิแพ้คืออย่างไรครับเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังเลยเอาตามความเป็นจริงเลยที่ผมเจอคนไข้ในทุกวันนี้นะครับ หนึ่งก็คือตอนเช้าๆอากาศเปลี่ยนอากาศเย็นๆนะครับก็จะมีน้ำมูกมีคัดจมูกมีคันจมูกนะครับชอบขยี้จมูกแคะจมูกเขี่ยจมูกบ่อยๆจามเป็นชุดๆน้ำมูกใสๆไหลตลอดนะครับ แล้วก็ป่วยบ่อย ป่วยง่ายหายยากสามวันดีสี่วันไข้ แล้วก็ภาษาชาวบ้านเรียกกระหม่อมบาน นะฮะ นอนหลับแล้วเนี่ยจะเหมือนหายใจนอนเสียงดังนะครับตอนหลับสนิทนะตอนที่ไม่ป่วยนะ นอนหายใจเสียงดังขืดคลาดขืดคลาดเหมือนนอนกรนหรือมันเหมือนแมวนะครับหรือ หรือนะฮะ นอนแล้วเหมือน ผู้ใหญ่กรนน่ะ เคยเห็นไหมฮะเด็กตัวเล็กๆอ่ะนอนโอ้โหนอนกรน เหมือนผู้ใหญ่เลยนะผู้ใหญ่ตัวโตๆเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการแพ้นมวัวเบื้องต้นนั่นเองครับแล้วยิ่งหนักเข้าไปอีกก็คือตอนป่วย ตอนป่วยปุ๊บก็ยิ่งเสียงดังหนักขึ้นอีก นะครับตอนหลับนะ อีกอันหนึ่งก็คือนอกจากนอนหายใจเสียงดังแล้วก็นอนดิ้นครับ นอนดิ้นกระสับกระส่ายเหมือนหลับไม่สนิทอ่าอันนี้เป็นลักษณะของเด็กที่แพ้นมวัวแบบแพ้แบบนิดๆแล้วหนักกว่านั้นก็คือผมก็จะถามว่าน้องเขาเนี่ย ฟันงอกก่อนอายุหนึ่งขวบหรือเปล่า ฟันเนี่ยนะครับ บางคนบอกสองเดือนออกแล้วหมอ มีดอกไม้ออกมาแล้วนะ คือบ่งบอกเลยเลยครับว่าแม่บำรุงด้วยนมวัวเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันก็เลยงอกได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็บ่งบอกว่าเออนั่นแหละ แล้วที่สำคัญคือประวัติอย่างอะไรฮะ แม่ตาลตอนตั้งครรภ์เนี่ย กินนมเยอะเกินสองกล่องต่อวันครับ ตลอดการตั้งครรภ์ หรือมีส่วนประกอบของนมวัวอย่างเพิ่มขึ้นไปอีก โอ้โห กินเป็นกำลังเลย ไหนๆจะอ้วนแล้วตั้งครรภ์แล้ว เอากินขนมเบเกอรี่ชอบไง กิน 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 นะครับ ปรากฏว่าไปอยู่ที่แม่หมดนะ ลูกตัวนิดเดียว <laughs> เออ น้ำหนักอยู่ที่แม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่จะกระตุ้นทำให้น้องแพ้นมวัวได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอาจจะป่วยบ่อยนะครับ ป่วยง่ายหายยากนะ เวลาป่วยก็จะต้องโดนพ่นยา บางทีต้องโดนเคาะปอดดูดเสมหะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในนมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนม อะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้น้องมีอาการแบบนี้ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นนมโรงเรียนอย่างเดียว อาจจะเป็นนมยี่ห้ออื่นๆก็ได้ แล้วมีความแรงของการแพ้ที่มากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับอย่างที่ผมบอกไป โอกาสที่น้องเขาจะมีโอกาสแพ้นมวัวก็สูงนั่นเองครับนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ อย่างน้อยนะครับ ควรจะ ตรวจสอบลูกหลานคุณที่บ้านดู ว่ามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้ามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคภูมิแพ้ต่างๆ ดูซิว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นแพ้นมวัวหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งไข่ก็แล้วแต่นะครับ ผมได้ประวัติมาว่ากินไข่นะครับนะไข่นะไข่ไก่นะ เกินสองฟองต่อวันนะครับ ตลอดการตั้งครรภ์หรือสองฟองนะ ต่อวัน นะครับ ตลอดการตั้งครรภ์โอกาสที่จะแพ้น้องนะ ที่คลอดมาเนี่ย แพ้ไข่ไก่เนี่ยสูงมากนะครับ มีมาแล้วนะครับ อันนี้ผมถามประวัติของคุณแม่ต่างๆมานะว่าเด็กที่มีโอกาสที่แพ้ไข่เนี่ยคือกินเยอะ ก็คือเกินสอง เอ่อ สองฟองต่อวันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งครรภ์อยู่นะครับ พิจารณาให้ดี หรือว่าใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับ แล้วใครที่ฟังอยู่เนี่ย ฝากแชร์คลิปนี้ให้เขาฟังแล้วกัน ว่าเออเฮ้ยกินได้นะ แต่ขอให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วกันครับนะ เอาละครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของนมโรงเรียนบ่อเกิดโรคภูมิแพ้จริงหรือเปล่านะครับ ไปพิจารณาเองแล้วกันนะ ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์โอ้ก็จะเป็นการ วิเคราะห์ผื่นผิวหนังน่าจะตอนที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะจะเป็นผื่นแบบไหนเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับ ป้าเบนสวัสดีครับ คุณวัฒนาสวัสดีครับ คุณหนึ่งสองสามสี่แสงเดือนสวัสดีครับ เอ๊ะคุณแสงเดือนทักมาที่ผมหรือเปล่านะ ใครที่ทักมาที่ผมนะครับ ไม่ได้ทักแอดมินมาเนี่ยผมบล็อกหมดเลยนะ ต้องขออภัยนะครับ มันมีแนวทางของหลักๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดต่อที่แอดมินนะครับ อย่าติดต่อที่ผมนะ คุณสาครสวัสดีปีใหม่ไทยครับ คุณหมอสวัสดีครับ คุณ เอ็น พี ช้างเหรอบอกว่าการให้ยาสูงในเด็ก มีผลเสียไหมคะ ให้ยาสูงยาอะไรครับ ยาเพิ่มความสูง หรือเปล่านะหรือยาให้ยาในขนาดที่สูงซึ่งไม่รู้ยาอะไร นะอันนี้ถามไม่เคลียร์นะครับฝากคุณ เอ็น พี ไอ บี ช้าง ถามอีกทีนะครับ คุณเซน เอ็ม เอ็น เนาะบอกว่าถ้าจะขอตรวจ เลือดหาว่าแพ้อะไรสองร้อยกว่าตัวต้องหยุดยากดภูมิ กินวันเจาะเลือดกี่วันสิบสี่วันครับประมาณสองสัปดาห์ คุณสัญญานะบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงถอนสเตียรอยด์ผื่นเห่อขึ้นมากครับ ผมเลยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาพอทุเลาครับอยากถามคุณหมอว่าจะเป็น อันตรายต่อผิวหนังไหมครับไม่เป็นครับอันนี้คือรักษาอยู่กับผมหรือเปล่า ถ้ารักษาอยู่กับผมผมจะมีแนะนำอย่างเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะ คุณจันนานะ เออคุณหญิงนะบอกว่า สวัสดีค่ะคุณหมอสิบถึงสิบสองพฤษภาคุณหมออยู่ไหมคะโอ้เดี๋ยวนะ เหมือนจะไม่อยู่นะครับนะ คุณ ฮา ฮาสาเหรอบอกขอคำแนะนำหมอครับ เด็กทารกสองเดือน กว่าเลี้ยงยังไงให้เขาหลับเองได้ตามธรรมชาติครับ เวลาร้องต้องจับอุ้มกล่อมเดินตลอดเลยครับปกติกินนมจับเรอทุกครั้งครับ ก็อาจจะมีท้องอืด อาจจะต้องให้ยาขับลมนะอาจจะไปพบคุณหมอก็ได้ครับต้องถามก่อนครับว่าช่วงเดือนแรกหลับดีหรือเปล่า นะแต่ถ้าเกิดว่ายังหลับดีช่วงเดือนแรกนะครับแล้วเดือนที่สองเริ่มมีปัญหาเนี่ยแสดงว่ามีปัญหาเรื่องท้องอืดนั่นเอง นะผมไม่รู้ว่ามีอาการแพ้นมวัวร่วมด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ได้คุยกัน จริงๆแล้วควรจะไปเจอคุณหมอเด็กนั่นเองครับจะได้ให้คำแนะนำที่เหมาะสมกว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้ตรวจเลยนะว่าท้องมันอืดมากหรือเปล่าครับแต่ถึงยังไงเนี่ยควรไปหาคุณหมอเพื่อ เอ่อเอาเอายาขับลม นะครับหรือว่าไปซื้อตามร้านขายยาก็ได้นะเป็นแบบหยอดอะนะแอร์เอ็กหรือว่าไซเมทิโคนนะครับ ช่วย ขับลมให้เข้าก่อนครับแล้วก็ลองดูซิว่าหลับดีขึ้นหรือเปล่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าร้องในเด็กที่มีอาการแน่นท้องเนี่ยสองเดือนสามเดือนเขาจะเรียกว่าอาการร้องสามเดือน นะ มือเท้าเหยียดเกร็งเลย ร้องเสียงแหลมเลยสามบ้านแปดบ้านได้ยินหมดครับเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวร้องเดี๋ยวหยุดช่วงหัวค่ำอันนั้นคือลักษณะของร้องสามเดือนครับนะเป็นเป็นลักษณะของเด็กที่แน่นท้องนั่นเองนะจากลมที่มันอยู่ในลำไส้เยอะเกินไปแล้วลำไส้เด็กเริ่มบีบตัวแข็งแรงขึ้นพอบีบตัวปุ๊บก็ร้อง พอคลายตัวปุ๊บก็หยุดร้องนั่นเองนะครับ คุณสุริยาบอกว่าเป็นผิวหนังอักเสบ ไก่ในโลตัสที่บอกว่าปลอดสาร เหมือนหมูปลอดสารไหมครับเหมือนกันครับไม่ได้ปลอดสารอะไรหรอกครับกินไปแล้วอาจจะมีปัญหานั่นเองนะ ยาเพิ่มความสูงผมไม่รู้ว่าตัวไหน <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวไหนนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนประกอบของแคลเซียม นะแต่ต้องถามว่าเป็นฮอร์โมนหรือเปล่า ถ้าเป็นฮอร์โมนก็คงต้องติดต่อกับคุณหมอทางด้าน endocrine นะ endocrine ต่างๆก็คือเรื่องของ ต่อมไร้ท่อ คุณหมอเด็กเรื่องต่อมไร้ท่อเนี่ยมีแล้วนะครับคลินิกด้วยเหมือนกันนะที่ผมเห็นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องต้องถามนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนยาอะไรกันแน่เป็นยาแผนจีนแผนไทยแผนโบราณ หรือแผนปัจจุบันครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงครับ คุณสัญญาบอกว่าผมรักษาอยู่กับคุณหมออ๋อครับผมนะผมน่าจะบอกเรื่องของใบรางจืดไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ใช้แล้วมันดีขึ้นแล้วเนี่ยไม่มีปัญหานะครับยกเว้นมันจะเป็นแผล แล้วไปใช้ ว่านรางจืดไปทานะครับหรือไปโดนน้ำเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ อุ้ย ในตอตอก็ ไม่มีใครถามอะไร โอเค เอาละประมาณนี้นะครับ เออเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่ง หยุดเอ่อ สิบถึงสิบสองกับยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด น่าจะหยุด ยี่สิบ เอ่อสิบถึงสิบสองแล้วก็ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับแหม สมองนี่ช้าเหลือเกินนะหมอนี่ คุณฮาสาเหรอ บอกว่า อาการโคลิกในเด็กทารกมีจริงไหมครับ ไม่มีสาเหตุที่แน่นอน เราจะจัดการได้อย่างไรเอาเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วไง นอกจากอุ้มเรอทุกครั้งแล้วเนี่ย แล้วก็อย่าให้ไปดูดไอ้จุกอะจุกนมดูดหลบดูดหลับอะ <laughs> ดูดจุ๊บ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 แล้วมันดูดกลืนลมไปด้วยนะบางทีอาจจะทำให้ท้องอืดแล้วก็ร้องกวนได้ลักษณะเด็กของโคลิกก็คืออะไรฮะนอนบิดตัว แล้วผายลมบ่อย นะฮะเสร็จปุ๊บพออ่าพอกินนมเสร็จนะสักพักหนึ่งอาเจียนออกหรือไม่ก็แหวะออกไหลหกมุมปากนะอันนี้คือลักษณะของการที่เด็กแหวะลมมันตีขึ้นนะครับ อันที่สามคืออะไรฮะสามเดือนแรกเนี่ย อายุนะ เด็กจะตื่นกลางคืนหลับกลางวัน นะ พอกินนมเสร็จปุ๊บตอนตื่นกลางคืนเนาะ กินเสร็จปุ๊บมาเล่นนู่นนี่นั่นนะครับจับจับนอนราบเนี่ยไม่ชอบอ่ะดิ้นงอแงร้อง พอจับหัวตั้งปุ๊บเงียบ จับนอนร้องจับตั้งเงียบเอออันนี้คือแน่นท้อง นะเพราะฉะนั้นคุณฮาสานี่ลูกคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแน่นท้องก็อย่างที่บอกครับไป หาคุณหมอเด็กรับยาขับลมนั่นเองนะแล้วก็พยายามอย่าให้เขากลืนลม ซึ่งมันห้ามไม่ได้ครับเขากลืนแน่ๆนะส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ยาขับลมกันเป็นส่วนใหญ่นะในเด็กที่มาหาผมที่โรงพยาบาลเนี่ยโอ้จ่ายกันเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้อยมากนะครับที่เขาอุ้มเรอแล้วเด็กเรอทุกครั้งดีแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องโคลิก นะมีน้อยมากนะครับอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับถ้าเกิดอุ้มเรอแล้วเรอทุกครั้งดีเนี่ยแสดงว่าเด็กเป็นคนเด็กดูดดีกินเก่งนะแล้วดูดกลืนลมไปด้วย พอกลืนลมไปด้วยปุ๊บมันก็ไป คาอยู่ในลำไส้มากขึ้นนะนานขึ้น แล้วลำไส้เด็กมันบีบตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันก็เลยมีลมตกค้างอยู่ในลำไส้เยอะก็เกิดอาการโคลิกอย่างที่ว่านั่นเองครับหมอส่วนใหญ่นะก็จะบอกว่าอ๋อกินให้กินเยอะเกิน อ้าวก็พอกินน้อยลงปุ๊บเด็กงอแงครับ เรียกว่าโมโหหิวนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสร้างอารมณ์ความหงุดหงิด เรื่องโมโหหิวให้กับเด็กนะครับ เราเลี้ยงเด็กแบบธรรมชาตินะหิวกินอิ่มหลับตื่นเล่นฉี่อึตามปกติพัฒนาการปกตินะไม่ใช่ปลุกมากินด้วยนะ บางคนมีเด็กเล็กๆนะครับโอ้โหเขาบอกว่าให้ปลุกทุกสองชั่วโมงแล้วมากินหนึ่งออนเอ้าเฮ้ยคุณเลี้ยงเป็นหุ่นยนต์แล้ว <laughs> ลูกเรานะไม่ใช่หุ่นยนต์นะจะเลี้ยงเป็นแบบโอ้โหสองชั่วโมงเป๊ะปลุกมากินนะปลุกมาตื่นก็ไม่ค่อยกินครับ เพราะเขายังไม่หิวไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาหิวเดี๋ยวตื่นมากินเอง นะแล้วกินจวบจ้าบจวบจ้าบเลย พอกินอิ่มเสร็จปุ๊บเขาก็ละนม แล้วก็นอนหลับนะครับแต่ต้องอุ้มเรอก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างที่ผมบอกนะเด็กที่มาคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ย ผมจะแนะนำทุกคนครับเน้นย้ำมากเลยนะเรื่องอุ้มเรอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีการวิ่งกระหืดกระหอบมาโรงพยาบาลดึกๆดื่นๆนะเพราะอะไรฮะส่วนใหญ่เด็กจะร้องงอแงกวนครับเรื่องโคลิกเนี่ย นะเขาดึกดึกดื่นๆด้วยนะ จนทำให้บางทีเนี่ย น้องห้องฉุกเฉินนี่ก็ปวดหัวนะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันไปไม่เป็น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันไว้เลย โดยการแนะนำให้อุ้มเรอทุกครั้งหลังกินนมโอ้โหช่วยได้เยอะเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อุ้มเรอทุกครั้งครับอย่าพลาดแม้แต่ครั้งเดียว บางคนบอกเฮ้ยเขากำลังหลับแล้วปู่ย่าตายายบอกเฮ้ยหลับไปก่อน หลับให้สนิทก่อนแล้วค่อยอุ้มเรอเรียบร้อยครับ ลมมันผ่านเป็นลำไส้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นพออุ้มเรอตอนนี้ไม่เรอแล้ว นะตอนนี้ก็ รอไปออกที่รูทวารอย่างเดียวซึ่งนานนะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นนี่เขาจะแน่นท้องนะหลับก็จะไม่สบายนอนพลิกไปพลิกมากระสับกระส่ายทำให้เติบโตช้าไปอีกนั่นเองนะบางทีจนท้องอืดจนกระทั่งกินนมนิดเดียวแล้วก็อิ่มเพราะอะไรฮะลมมันไปเบียดกระเพาะทำให้กระเพาะมันเล็กลง พอกระเพาะเล็กลงปุ๊บดูดนิดเดียวก็อิ่มนะเพราะมันมันไม่ขยายนะมันมันอิ่มได้แค่นั้นนะสักพักนอนไปอ้าวหิวอีกแล้ว นะก็ต้องกินอีกอ้าวกินอีกกินอีกเสร็จปุ๊บเอาอุ้มเลอไปปุ๊บอ้าว นอนหลับไปอ้าวเดี๋ยวกินอีกแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลมในลำไส้เนี่ยมีปัญหาในเด็กเยอะมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเด็กกินเยอะเกินไปไม่จริง มันเป็นจากการที่ลมอยู่ในลำไส้มันเยอะเกินไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าเด็กอ้วน ในทารก แรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบ นะเด็กมีสัญชาตญาณดิบนะหิวยังไงก็ต้องกิน อิ่มแล้วยังไงก็ต้องหยุด อ่ายกเว้นเด็กที่กินเก่งนะครับนะว่าบางคนโอ้โหกินไม่หยุดเลยก็มีเหมือนกันนะผมเคยเจออยู่นะโอ้โห สองสี่เดือนหรือไงเนี่ยเก้ากิโลเนี่ยเกือบเกือบเท่าอายุหนึ่งขวบเลยนะอายุสี่เดือนกินเก่งมากนะเพราะฉะนั้นนี่ เด็กที่ กินเก่งนะครับมันก็เป็นเหมือนลักษณะอุปนิสัยของเด็กนั่นเองครับ เอาละประมาณนี้นะโอ้โหคุยเรื่องเด็กเนี่ยยาวครับบางทีนี่อาจจะ คุยได้เป็นชั่วโมงเลยก็มีนะครับเรื่องโคลิกเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปถึงก็จุดธูปนะครับนะไม่ต้องบอกเล่าเอ่อของเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร ไม่ต้องไปหาพระนะครับนะบางคนบอกหมอ โอ้เนี่ยไปหาพระมาแล้วไปรดน้ำมนต์นะพ่นน้ำหมากอะไรก็กูไม่หาย ผมยังงงอยู่ให้มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเอง นะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่มันมองไม่เห็นหรอกครับนะมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดแบบเมื่อกี้นั่นแหละนะเพราะฉะนั้นนี่อย่าเพิ่งพาไปนะ ลองลองไปหาคุณหมอเด็กก่อนแล้วกันครับ เอาละครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เรื่องของการ วิเคราะห์ผื่นผิวหนังน่าจะตอน สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับเอาใครไม่มีคำถามอะไรแล้วก็ทยอยปิดไลฟ์แล้วกันนะ ใครที่ดูผมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับตอนสองทุ่มครึ่งเรื่องของวิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ คุณ ไอ คุณคุณพลิกอ๋อแหมมาตอนจบซะแล้วครับ ขอบคุณมากครับแหมอุตส่าห์กดไลค์